นี่ตลาดที่พี่มาประจำ
อ่าตลาดมโนรมย์ที่พี่บอก
ของกินเยอะและอร่อยอร่อยเยอะเลยหมูทอดก็มีข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อยกับข้าวอ่ะขนมหวานขนมไทยก็อร่อยผลไม้ก็เยอะเราเข้าไปลุยดูแต่ถ้าเข้าไปข้างในเราใส่หน้ากากนิดนึงเดี๋ยวคนก็จะกลัวเรา ลูกชิ้นร้านนี้ก็อร่อยเกี๊ยวเนี่ยพี่กินประจำร้านนี้
เอาไปสิเอาไปสิ
เขามีแบบมีไข่มีไส้กรอกแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหมูใช่ไหมครับเอารวมกันน้ำจิ้มเขาอะอร่อยมาก
ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง
ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำที่ซื้อบ่อยๆนะ
อุ๊ยอยากกินในนี่สามชั้นซี่โครงด้วยเอาข้าวเหนียวสองถุงครับ <laughs> มันก็ต้องมีข้าวเหนียวป่ะ
เข้าใจไม้เด็ดของเขาเนี่ยคือนี่เลยกระเทียมเจียวคือใครที่ชอบกระเทียมเจียวก็แวะมาร้านนี้แล้วบอกเลยว่าขอใส่กระเทียม
อืมร้อนๆเลยอ่ะอร่อยอ่ะ
ซื้อประจำร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่แวะไม่ได้ยำขนมจีนเขาอร่อย
อุ้ยเมี่ยงปลาทู
เมี่ยงปลาทูก็ดูดี
อันเนี้ยคือเขาจะห่อกับแป้งเขาเรียกอะไรนะแป้งยวนบางๆอย่างนี้เนาะ
แป้งยวนนี่ไง ใช่
แล้วก็ปลาทูเขาก็จะเป็นชิ้นๆตอนๆอย่างนี้เลย
ถูกต้องถูกต้องกลัวไม่เชื่อไงดูดีไหม
อุ้ยมันใหญ่เหมือนกันนะ
เต็มปากเต็มคำ
เอ้ยเอ้ย
น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก นะ
อืม อืมอร่อย
อร่อยนะ นี่อันนี้น่าสนใจอ่ะร้านนี้เพิ่งมาเปิดใหม่ละครับ
อ่าต้องอุดหนุนหน่อย
เปิดวันแรกเลยงั้นเราต้องชิ มไก่ครับของพี่เป็นไก่
ของผมเป็นเกา
กูกินไก่มึงเป็นเกาเหรอ
<laughs> อีกอันหนึ่งถั่วครับต้องชิมคนละ
อวบอ้วนน่าทานมากดูไส้ก่อนดูไส้ แน่นมาก อร่อยอร่อย
ตอนนี้เป็นไส้ถั่วนะครับว้า
ว้าว
ว
ไส้แน่นจวนจะทะลักอยู่แล้วร้านนี้โอเค
เอาไปซื้อ
เอาอะไรเอาอะไร
เจ็ดชิ้น
อยากจะพาไปแนะนำข้าวเหนียวมูน
อืม
เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่อร่อย เจ้านี้แหละเอาถุงเล็กก็พอนะแล้วเอามะม่วงไปลูกหนึ่ง
อ่ามะม่วงลูกหนึ่ง
ร้านนี้เนี่ยวันนี้มีพวกมะม่วงแช่อิ่มไหมครับ ถ้ามาแล้วให้ถามหานี่เลยพวกแช่อิ่มมีกระท้อน
มะกอก
นี่ร้านนี้เขาทำเองสะอาดและอร่อย
เอามะกอกเอากระดาษ
ขอชิมคนละเม็ดได้ไหม พี่อาร์ชิมก่อนจริงๆเราเคยกินแล้วแต่ก็ขอชิมเถอะ
อ่า
ได้โปรดเถอะขอหนึ่ง
อืม
อันเนี้ย เป็นไง
เนี่ยอยู่นี่ละ <laughs> อร่อยอันนี้หนึ่ง
ฮะ อันนี้ในกล่องเดียวกัน เอาเป็นว่าคนที่อยู่ย่านนี้เรียบคลองสองแวะมาเลยตลาดมโนรมไม่ผิดหวังมีให้เลือกหลากหลาย
ฮะ แต่ว่าของเยอะจริงแล้วก็มี
สะอาด
หลายๆร้านแบบน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ว่าเขาไม่ได้มีเฉพาะของที่ทำเสร็จแล้วนะของสดผักสดหมูสดอะไรพวกนี้ก็คือมีหมดเลยเรียกว่าครบอ่ะ
มี ที่สำคัญคือเขาสะอาดเขาควบคุมกันเขาร่วมมือกันอย่างดีตัวตลาดก็สะอาดอาหารก็โอเค
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะอยากกินผลไม้กินขนมแวะมาอาหารหลักมีหมดเป็นอะไรที่แนะนำเลยครับตลาดนี้มา หลากหลายมาก
ฮะ
แวะมา
ตลาดมโนรมย์